สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมานำเสนอข่าวคราวนะคะ ทั่วโลกเลยวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่เรียกได้ว่า หลายหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะคะ เรื่องของ ตระกูลที่จัดงานแต่งงานแบบบรรลือโลกมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็น อภิมหาเศรษฐีนะคะ ชาวอินเดียที่อยู่ในตระกูล เอมบานีนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในทวีปเอเชีย แล้วก็ เรียกได้ว่าติดชาร์ตอันดับนะคะเก้าของโลกเลยค่ะ แล้วก็ คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ครอบครัวนี้เนี่ยก็มีงานแต่งของ ลูกสาวคนโตนะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพความอลังการของ การแต่งงานของน้องชายคนเล็กของครอบครัวแอมบานีต่อนะคะ ซึ่งนะคะจัดขึ้นนะคะใน เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่เรียกได้ว่าเป็นการ แต่งงานที่แบบเป็น pre เฉยๆนะคะ pre wedding เฉยๆ ซึ่งมันยิ่งใหญ่และอลังการมากๆเลยนะคะ โดยที่ ตอนที่งานแต่งของพี่สาวคนโตเนี่ยมีการเชิญ Beyoncé นะคะมาร่วม ร้องเพลงในงาน pre wedding ค่ะ ซึ่งค่าตัวของ Beyoncé ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ก็เรียกได้ว่า เอ่อ อลังการสุดๆไปเลยค่ะ และในปีนี้นี่เองนะคะ อนันต์นะคะ แอมบานีน้องชายคนเล็กของครอบครัวค่ะ แล้วก็แฟนสาวที่ชื่อว่า อารัติกานะคะ เมอร์แชนนะคะ ซึ่ง เป็น ครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นความร่ำรวยของ ประเทศอินเดียนะคะ ทั้งสองครอบครัวค่ะ ซึ่งฝ่ายหญิงเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นตระกูลที่มาจากความร่ำรวยนะคะ จากการทำ อัญมณีอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สาธารณูปโภคทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกต่างๆเนี่ยที่ครอบครัวแอมบานีเนี่ยดูแลอยู่นะคะ ก็เรียกว่าครอบคลุมไปทั่วอินเดียเลยนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในอินเดียนั่นเองค่ะ แล้วก็มีข่าวมานะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ การจัดงาน พรีเวดดิ้ง รอบแรกเนี่ยนะคะ จัดกันไป สามวัน สามคืน แล้วก็ เชิญนะคะ นักร้องดังระดับโลกอีกแล้วค่ะ ก็คือ รีฮันน่านั่นเองนะคะ ที่เรียกได้ว่า เอามาแสดงนะคะ ในการจัด พรีเวดดิ้ง รอบแรกนั่นเองค่ะ และยังไม่รวมถึงแขกที่มาจาก ทั่วทุกมุมโลกที่เป็นคนดัง ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตนะคะ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ อ่า Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ภรรยานั่นเองค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นคนดังระดับโลกขนาดไหนเนี่ยนะคะ งานนี้คือการรวมตัวกันของเหล่าบรรดาคนรวยระดับโลกเลยค่ะ มารวมตัวกันอยู่ในงานแต่งของตระกูลแอมบานีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีการจัดเลี้ยงอาหารชาวบ้านในเมืองกว่า ห้าหมื่น คนนะคะ ตลอดเวลา สาม สามถึงสี่ วันค่ะนะคะ จากนั้นเนี่ย พอจบข่าวนะคะของการพรีเวดดิ้งรอบนั้นไปเนี่ย เขาบอกว่านะคะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยก็เหมาเรือสำราญไปแบบคนรวยค่ะไปจัดงานเลี้ยงฉลองกันต่อที่กลางมหาสมุทรในยุโรปนะคะแล้วก็ได้เชิญแขกรับเชิญแบบ เยอะแยะมากมายค่ะไหมคะ คือคนดังคนรวยเนี่ยนะคะมารวมตัวกันในงานนี้เลยค่ะและก็ล่าสุดสำหรับนะคะเงินเดือนนี้เลยนะคะสำหรับงาน Pre-Wedding รอบสองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็เชิญศิลปินระดับโลกนะคะ ซึ่งก็คือคุณจัสตินบีเบอร์นะคะ เรียกได้ว่าค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบล้านเหรียญนะคะคือ หลายร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็การจัดงาน ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นแบบ private นะคะมีเพียงครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่าย โดยที่เขาบอกว่าข่าววงในเนี่ยนะคะบอกว่าจัสตินบีเบอร์เนี่ยมาร้องเพลงทั้งหมดสิบสี่เพลงแล้วก็แบบ private จริงๆนะคะในงานนี้คือแบบโอ้ทุกคนสนุกสนานมากแล้วก็ คือเหมือนเป็นกันเองมากๆเลยค่ะมีรูปภาพของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยที่ถ่ายรูปใกล้ชิดกับ นะคะจัสตินบีเบอร์คือเหมือนเป็นแบบ คนรู้จักกันอะไรแบบนี้เลยนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะไม่ค่อยเห็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ระดับโลกขนาดนี้ที่มีแบบแขกมาร่วมงานแล้วก็มีนักร้อง อ่าที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยเข้ามาร้องเพลงแบบ private แบบนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่านี่ยังไม่ได้สิ้นสุดการแต่งงานของอ่าทั้งคู่ในครั้งนี้นะคะเขาบอกว่างานแต่งของจริงของทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มจัดนะคะประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้แล้วก็งบประมาณเนี่ยนะคะเรียกได้ว่ามหาศาลบานปลายเลยนะคะก็ คือให้กับ ให้สมกับความร่ำรวยของทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น งานแต่งงานที่อลังการนะคะแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีข่าวกระซิบมาจากวงในนะคะว่าในวันงานแต่งจริงเนี่ย อาจจะได้นักร้องตัวแม่ตัวมัมนะคะอย่างอดิลนั่นเองนะคะมาร่วมงานนี้เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งที่อลังการนะคะงานสร้างสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า แม้แต่ศิลปินที่แบบ ค่าตัวแพงๆหรือว่าไม่เคยแบบต้องไปร้องในงานที่ไหน private เนี่ยนะก็มางานนี้นั่นเองค่ะอันนี้คือการ์ดแต่งงานของทั้งคู่นะคะที่เป็น การ์ดสีแดงนะคะแล้วก็มีการติดรูปภาพของพระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็คุณแม่ของฝั่งเจ้าบ่าวนะคะคือรวยมากแล้วก็แต่งตัวแบบจัดเต็มมากเพชรนิลจินดาเนี่ยนะคะประดับประดากันเข้าไปค่ะ เรียกได้ว่าแค่เพชรเม็ดเดียวที่ติดผมเนี่ยสามารถซื้อคฤหาสน์หรือว่า รถหรูๆได้แบบหลายคันเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า เงินที่เขาเอามาจัดงานทั้งหมดเนี่ยนะเป็นเพียงแค่พูดง่ายๆก็คือเศษเงินของเขาเลยนะคะไม่ว่าจะกี่ร้อยล้านพันล้านเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ ขนหน้าแข้งของ ทั้งสองตระกูลนี้ร่วงเลยนะคะสำหรับ อันนี้ก็เป็นความยิ่งใหญ่นะคะของ เศรษฐีชาวอินเดียนะคะของทั้งสองตระกูลที่ได้เป็นดองกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ